มาสิบตัว เขาจะขายตัวละสิบบาทต่อรองได้ สองร้อยห้าสิบ ลูกแย้ ทีนี้จะทำรูให้เขาอยู่ ฝังท่อปล่อยเขาในท่อ เพราะหน้านี้หน้าฝนละ กลัวแต่หมาจะมาไล่ มองเห็นเห็ดอีกแล้ว มองเห็นเห็ดอีกแล้ว เห็ดดอกเหลืองๆเห็ด ละโงก จะทำบ้านให้แย้อยู่ก่อน ดินเป็นดินดำปนทราย จะทำบ้านให้แย้อยู่ กลัวแต่หมาจะมาขุด ตรงไหนได้ จะทำบ้านให้แย้ ปกติเขาก็ สามสิบตัว ซื้อแย้มาสอง ร้อยห้าสิบบาท ไป ไปหลบเข้ารู หลบเข้ารูเดี๋ยวหมามาไป เข้ารูไปก่อนนะ ให้เข้าไป เดี๋ยวค่อยหา เข้า เข้ารู อืมเอาท่อทำรังให้แล้ว เดี๋ยวฝนจะตกเข้ารูหลบ เดี๋ยวหมามาเห็น นะ สามสิบตัว ต่อรองเหลือสองร้อยห้าสิบบาท นะ นะหลบเข้าท่อ ฮะ เป็นไงหิวไหม เขาจับมากี่วันแล้วไป หลบมุดท่อมุดท่อ ปลอดภัยปลอดภัย ถ้าหมามากวนเดี๋ยวหนังสติ๊กไล่ ฮะ อยู่นี่แหละ ไถ่ชีวิตมาสองร้อยห้าสิบบาทลูกแย้ ฮะ แมลงเยอะแล้วหากินเอาเอง หืม หากินเอาเองนะ ดินทรายพอขุดรูได้ ถ่ายชีวิตมาให้แล้วเอง อีกแล้ว สองดอกโอ้ มีแมลงมากิน